มันคือต้นอะไรนะ เหมือนผลเคปกูดเลยเนาะ
เราจะเอาสอง เมตร
เอาแค่สองอันพอแล้วเหรอคะ เดี๋ยวรอพี่กันก่อน รอพี่กันก่อน กันดูนี่ เป็นพวงเลยต้นอะไรเขาไม่รู้เนี่ย แบบเนี้ย เนี่ยพี่กัน
แอบเด็ดดีกว่านะ
ไม่ได้ ต้นอะไรของเขาไม่รู้ เขาน่าจะให้มันขึ้นเนี่ย ต้นอะไรเนี่ย พอแล้วอย่าเอาของเขาไปเยอะ อาจจะเป็นผล เลยไม่มา นี่น้องดู น้องดู น้องดูเก็บอะไร พี่กันเก็บให้น้องด้วยหนึ่งพวง มันลูกอะไรเอ่ย เดี๋ยวไปถามยายดู โอ้ย เก็บดีๆสิ อ่ะ ถือคนนั้น ลูกอะไร <laughs> มันเหมือน มันคล้ายๆกับลูกเคปกูดเบอร์รี่เนาะ เออ
เราลองเก็บกินไหม
กินไม่ได้ก็ไปถามยายดู
แต่บางทีมันอาจจะมีแมงเจาะ
เออ ไปถามยายดูก่อนนะ
วัวมันไปหรือยังอ่ะ
ไปแล้วมันไม่มา
ได้ไง
มันคืออะไร
อุ้ยมีหลายลูกเลยอันเนี้ย แม่ดูดีมีหลายลูกเลย
ไหน อันนั้นมีหลายลูกเหรอ
ใช่มีสามลูกอะ
โอ้ ไหนดูซิ เอาใส่ใส่มือให้แม่ดูหน่อย มันวางตรงนั้นสีมันเหมือนกัน มันเป็นยังไงไหนแม่ดูหน่อย มันเป็นยังไงลูก เป็นยังไง โอ้ เหมือนเมล็ดถั่วลันเตา
แต่อันนี้เหมือนซากุชิอะค่ะแล้วก็มันเหมือนแบบ
อ๋อ
มันนิ่มเหมือนซากุชิเหมือนเคปกูดเบอร์รี่ด้วย
เออ มันลูกจิ๋ว
แล้วก็มันมีขนขน
<laughs> มันนิ่มๆใช่ไหม
นุ่มๆเหมือนซากุชิ
น้องเอาใส่ข้อเท้าไง น้องเอาใส่ข้อเท้าไง
เอา พี่ไปดูวัวก่อนนะ
อึ๊บ ไม่ต้องกลัว ไหน ได้กี่ลูก
เป็นหนึ่งลูก
ว้าว เอาแค่หนึ่งลูกเหรอ เก็บอีกสิ มาเอาฝากแม่ไว้ก่อน มันคือต้นอะไรนะ เหมือนผลเคปกูดเลยเนาะ
เราจะเอาสอง เมตร
เอาแค่สองอันพอแล้วเหรอคะ เดี๋ยวรอพี่กันก่อน รอพี่กันก่อน กันดูนี่ เป็นพวงเลยต้นอะไรเขาไม่รู้เนี่ย แบบเนี้ย เนี่ยพี่กัน
แอบเด็ดดีกว่านะ
ไม่ได้ ต้นอะไรของเขาไม่รู้ เขาน่าจะให้มันขึ้นเนี่ย ต้นอะไรเนี่ย พอแล้วอย่าเอาของเขาไปเยอะ อาจจะเป็นผลอะไรของเขาหรือเปล่าไม่รู้ ไปกัน พอแล้วนะ ไม่มาเก็บแล้วนะ กันกันดึงดีๆ เอาวางก่อนไม่ใช่ถลกเขาอย่างนั้นต้นเขาพังหมด ว้าว ไหนดูข้างในข้างในมันเป็นหน้าตา หน้าตาไง <laughs> มันเหมือนเป็นลูกกระตาไปเลยนะ ฮะ น้องรักเหรอ พี่แกลองแกะไอ้ที่มันแห้งๆดูสิผลผลแห้งๆมันข้างในมันจะลูกเป็นสีอะไร
ผลแห้งๆมันจะเป็นสีดำ
อ๋อสีดำเหรอ
เนี่ย
ไหนเดี๋ยวดูสิ อ๋อ
น้ำเงินหรือไม่ก็ดำนั่นแหละ
เออลูกอะไรก็ไม่รู้เนาะ
แต่เก็บมา